การเล่นหุ้นอาจจะต้องระมัดระวังหน่อยนะฮะมองว่าระยะสั้นจะขึ้นฮะขึ้นไปแถวประมาณ 1590 1595 ไม่เกิน 600 ไม่เกิน 1,600 แล้วลงครับต่ำสุดน่าจะดูประมาณเดือนกันยายนนะครับอันนี้ก็เป็นที่เคยพูดมาทุกวันแล้วก็กองทุนในประเทศกองทุนต่างประเทศกองทุน LTF กองทุน RMF เราก็จะรอซื้อในช่วงเดือนกันยายนเหมือนกันนะครับใครที่มีกองทุนต่างประเทศที่เป็น FIF นะฮะก็แนะนำให้ขายทำกำไรในช่วงนี้นะครับช่วงที่ตลาดขึ้นมานี่แหละครับแล้วก็ตลาดเมื่อวานนี้ก็ขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ 1,576 บวกไปแค่นิดหน่อยนะครับแนวรับแนวต้านยังคงคล้ายๆเมื่อวานนี้แนวรับ 1578 แล้วก็ แนวรับ 1572 1568 แนวต้านก็1578 1582 นะครับแต่หุ้นเด่นรายวันวันนี้ก็เนื่องจากว่าราคา อันนี้ซ้ำกว่าเมื่อวานนี้ก็เชียร์บ้านปูลานนาไปนะครับซ้ำกัน ราคาถ่านหินยังคงขึ้นต่อนะครับทั้ง3ตลาดเลยนะฮะทั้งที่นิวคาสเซิลแล้วก็ทั้ง มีอีก2ตลาดบนที่ผมจำชื่อไม่ได้นะครับแล้วก็นอกนั้นก็จะมีตัวที่สัญญาณที่นี้ก็เป็นบวกก็จะมีซุปเปอร์มีไทยคมบางกอกแอร์เวย์สแล้วก็ AAV นะครับอันนี้เป็นหุ้นที่เด่นขึ้นมาทางเทคนิคสำหรับตัว SET 50 ยังคงเหมือนเดิมครับเมื่อวานนี้ลบไป1จุดอยู่ที่1,002นะฮะแนวรับ999ครับเป็น low เมื่อวานนี้แนวต้าน1,005นะฮะก็เรียกว่าแกว่งอยู่ในกรอบแคบๆแต่เนื่องจากว่าเป็นการขึ้นเพื่อลงนะครับเพราะฉะนั้นใครจะเล่น long เล่น short เนี่ยผมว่าเล่นได้ทั้งคู่นะฮะเพียงแต่ว่าถ้ามันขึ้นมาเข้าใกล้แนวต้านที่1,010ก็หาจังหวะ open short นะฮะเนื่องจากว่าตอนนี้มันยังไม่ใกล้ฮะพอไม่ใกล้ผมก็เลยแนะนำว่าตอนนี้เล่นลง long ขึ้น short ไปก่อนนะครับแต่ถ้าขึ้นมาแล้วใกล้ก็หาจังหวะทยอย open short นะครับเพราะว่ามองว่า SET 50 จะขึ้นถึงกลางเดือนนี้นะครับหลังจากนั้นลงนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นของตัว SET 50 สำหรับตัวราคาทองคำมองขึ้นนะครับทองคำมองขึ้นมองว่าจะ แนวรับจะอยู่ที่ 1,250 ตอนนี้อยู่ 1268 นะบวก 0นะครับ คาดว่าจะลงก็ไม่ต่ำกว่า 1250 แล้วก็ขึ้นไปแถวประมาณ 1,290 1,300 เพราะฉะนั้นทองคำแนะนำ Open ทยอย Open Long ที่แนวรับ 1250 SET 50 แนะนำทยอย Open Short เมื่อเข้าใกล้แนวต้านที่ 1,010 นะครับอันนี้ก็เป็นภาพของตลาดในช่วงนี้นะฮะส่วน ที่จะตัดสัมมนาในวันนี้นะครับก็มองภาพอย่างนี้ครับอันนี้เป็นภาพเป็นรายปีนะฮะเห็นว่าเซตนี่ถ้าเป็นรายปีตั้งแต่ปี 13 ปรับลงนะฮะ14 ปรับขึ้น 15 ปรับลง 16 ปรับขึ้น แล้วก็ 17 นี่ไม่ลงไม่ขึ้นครับอยู่ตรงนี้ฮะ70 จุด 1,530 1,600 ปีนี้ 13 ต่างชาติขาย นะฮะต่างชาติขายหนัก ขายเยอะพูดง่ายๆแสนกว่าล้านนะครับกองทุนซื้อฮะกองทุนเป็นคนซื้อปีนี้ ต่างชาติ ขายแต่ขายน้อยกองทุนยังซื้อต่อ นะครับปีนี้ต่างชาติขายหนักอีก กองทุนซื้ออีก3ปีนี้กองทุนซื้อไป200,000 ล้าน3ปีนี้ต่างชาติขายไป300,000 กว่าล้าน ต่างชาติขาย300,000กองทุนซื้อ200,000ปีที่แล้วนะปีที่แล้วนี่กองทุนเป็น net sell นิดหน่อยนะครับ net sell นิดหน่อยนะครับส่วนต่างชาติ net buy นิดหน่อยนะครับปีที่แล้วพอมาปีนี้ ช่วงครึ่งแรกของปีนี้7เดือนกองทุนซื้อสุทธิไป 40,000 กว่าล้านต่างชาติซื้อ ไม่ถึงหมื่นล้านนะครับอันนี้เพื่อให้ดูภาพว่าเอ๊ะตอนนี้ก็คือกองทุน over own ฮะถือหุ้นไทยเยอะ ฝรั่ง under own ฝรั่งขายหุ้นไทยเยอะนะครับเพราะนั้นตอนนี้ก็ถ้า flow ฝรั่งเข้าก็หุ้นขึ้นนะครับ อันนี้เป็นราคาน้ำมันนะฮะน้ำมันเมื่อวานนี้ผมกล่าวมาแล้วว่าคาดว่าคงขึ้นไม่เกิน 51 52 เมื่อวานนี้ขึ้นไป 50.5 ลงครับลงมา 48.8 ลงไปเกือบ1เหรียญนะครับคาดว่าคงจะแกว่งอยู่ในกรอบนี้ฮะแนวต้าน 5152 แนวรับก็ประมาณ 44 กรอบนี้ฮะ 5152 นะครับแนวต้านแนวรับก็ประมาณ 4445 คงจะแกว่งในกรอบนี้ใช้เวลา เป็นเดือนนะครับ ส่วนราคาทองคำมองขึ้นนะฮะทองคำตอนนี้ถ้าเราดูเส้นค่าเฉลี่ยก็ขึ้นมาทุกเส้นนะฮะทองคำมองขึ้นแนวรับก็ประมาณ 1250 1230 มองขึ้นไป 1,300 คิดง่ายๆนะครับอันนี้เป็นผ่านไป 7 เดือนผลประกอบการ ผลตอบแทนของเราแค่ 2% นะครับที่ผลตอบแทนสูงๆก็จะเป็น เอเชียแปซิฟิก ex Japan โดยเฉพาะเกาหลีใต้นะครับอันนี้ก็หุ้นเกาหลีใต้ขึ้นเยอะนะครับจาก valuation ที่เพิ่มขึ้นฮ่องกงฮั่งเส็งขึ้นเยอะ ฟิลิปปินส์ก็ปรับขึ้นนะครับในช่วง 7 เดือนแรกไต้หวันขึ้น 12 ฮะ สเปนแล้วก็ อันนี้ จีนนะฮะอันนี้โปรตุเกสครับแล้วก็พวก ดัชนี DAX นี่ขึ้นประมาณ 8% นะฮะพวกดาวโจนส์ก็ขึ้นอยู่ในกลุ่มประมาณสัก 8-10% เหมือนกัน NASDAQ ก็ขึ้นเหล่าๆนี้นะครับส่วนที่ต่ำๆก็มีไทยนะครับส่วนค่าเงินยูโรอ่อนไปเยอะฮะ โทษฮะแข็งขึ้นเยอะแข็งขึ้น9 ถึง 9% ถ้านับถึง วันนี้แข็งขึ้นประมาณ 11% นะฮะบาทเราก็เลยแข็งขึ้นไป 5-6% เพราะนั้นไอ้ตัวนี้ก็เลยกระทบต่อ export ในช่วงครึ่งหลังแล้วครับนะฮะ ดาวโจนส์ขึ้น all time high ครับอันนี้ก็ต้องระวังการลงปรับฐานนะครับเพราะว่ากราฟตัวนี้เป็นกราฟรายเดือนนะฮะกราฟรายเดือนเพราะฉะนั้นถ้ากราฟรายเดือน MA RSI ขึ้นมาระดับ overbought แล้วยังไงก็ลงครับคาดว่าการลงน่าจะเป็นคล้ายๆแบบนี้หรือแบบนี้ ถามว่าลงเยอะไหมก็ประมาณ 5-8% นะครับใช้เวลาลงประมาณ 2 เดือน อันนี้เป็นตลาดหุ้นดาวโจนส์เมื่อคืนนี้ อันนี้ NASDAQ ขึ้นมาเยอะไม่ค่อยไปไม่ค่อยไหวละนะครับ S&P 500 อันนี้หุ้นที่เริ่มเป็นขาลงแล้วนะฮะก็จะมีพวกตลาดหุ้นแคนาดาพอดีเราไม่ค่อยได้เข้าไปดูนะฮะแคนาดาออสเตรเลีย อันนี้เป็น Euro Stoxx 50 ตัวนะครับก็เป็นขาลงละเวลาเป็นขาลงดูง่ายฮะต่ำกว่าเส้นสีแดงก็เป็นขาลงนะครับ อันนี้ของเยอรมนีฝรั่งเศสอังกฤษเป็นขาลงนะครับแล้วก็ของเอเชียยังไม่ค่อยเป็นไรฮะ ดัชนีญี่ปุ่น sideway ครับหุ้นญี่ปุ่นนี่ค่อนข้างถูกนะครับก็เลยมองว่าตลาดอาจจะไม่ค่อยเป็นไรเกาหลีใต้ก็ ไม่ค่อยกังวลนะฮะเรื่องเกี่ยวกับการยิงขีปนาวุธของเกาหลีเหนือฮาวาซอง14นะครับ ก็ไม่ค่อยกลัวกันนะฮะไต้หวันก็ส่งกลับขึ้นนิดหนึ่งนะครับก็ outperform ฮะหุ้นจีนฮะหุ้นจีนที่ผมเคยเชียร์ไว้ว่า กองทุนถ้าเป็น RMF นะครับก็แนะนำซื้อกองทุน China H Share A Share ซื้อได้หมดนะครับ หรือกองทุน China Star Plus พวกนี้ก็ซื้อได้นะครับ A Share ขึ้นไปแล้วนะครับทำ new high ในรอบ 5 เดือนฮั่งเส็งกับฮั่งเส็ง China Enterprise ก็ขึ้นทำ new high ในรอบ 2 ปีนะครับส่วนตลาดหุ้นกลุ่มทิพย์ฟิลิปปินส์เริ่มลงนะฮะอันนี้ขึ้นมาเยอะ Take Profit ธรรมดากับอินโดนีเซียของไทยนี่ยังไม่ไปไหนนะครับ สำหรับตลาดหุ้น ที่มองไปไกลๆนะครับก็จะมี ที่น่ากลัวก็คืออินโดฟิลิปปินส์ NASDAQ นะครับขึ้นมาเกือบ 300% ในช่วงตั้งแต่ปี 2009 นะครับเซ็ตกับอินเดียขึ้นมา 200 กว่าเปอร์เซ็นต์ฮะดาวโจนส์ S&P 500 ยังถือว่าขึ้นแต่ว่าไม่เยอะมากตัวที่น่าสนใจจะเป็นนี้ฮะ ที่ผมใส่แดงๆนี้ S&P 500 ถ้าเกิดตลาดลงมาในเดือนกันยายนนะครับลงมา 5-8% ตามที่วิเคราะห์ไว้ก็แนะนำซื้อนะครับช่วงนี้ยังไม่เร่งให้ซื้อนะครับจะให้รอถึงเดือนกันยายนนะครับญี่ปุ่นซื้อได้เกาหลีใต้ยังซื้อได้นะครับถ้าลงมานะฮะอีกอันหนึ่งที่ขึ้นอย่างน้อยก็จะเป็น China A Share กับฮั่งเส็งนะครับอันนี้ก็ ส่วนหุ้นโลก คาดว่าจะลงนะครับในช่วง 2-3 เดือนนี้นะครับก็คืออาจจะลงตั้งแต่สิงหานี้เป็นต้นไปเลยสิงหากันยาอาจจะต่อถึงตุลานะครับเพราะว่าอันแรกเลยเป็นจุดเปลี่ยนนโยบายทางการเงินในประเทศหลักของทั้งโลกนะครับคือโดยเฉพาะในเดือนกันยายนวันที่ 20 กันยาก็จะมีเฟดเริ่มประกาศลดงบดุลนะครับอันนี้จะกระทบต่อสภาพคล่องนะฮะ ECB ประกาศลดปริมาณ QE ลงนะครับปัจจุบันอยู่ 60,000 และ 40,000 ล้านยูโรต่อเดือนนะครับอันข้อที่ 2 ก็คือเกี่ยวกับสภาสูงสภาล่างของสหรัฐนะครับจะมีกฎหมายหลายอันเข้ามานะครับโดยเฉพาะกฎหมายยกเลิกโอบามาแคร์นะครับแล้วก็เอากฎหมายใหม่ของ การประกันสุขภาพฉบับใหม่เข้ามานะครับการอนุมัติเบิกจ่าย งบประมาณอันนี้เพื่อหลีกเลี่ยง government shutdown นะครับประมาณวันที่30 กันยาเพราะนั้นอีกอันหนึ่งเรื่องการขยายเพดานหนี้นะครับอันนี้เดือนตุลาเพราะฉะนั้นไอ้พวกนี้ก็ไม่ดีต่อ เรียกว่าถ้าการเมืองสหรัฐไม่ค่อยดีก็จะมีปัญหาไอ้พวกนี้กังวลเกิดขึ้นบวกกับตลาดหุ้นอเมริกานะครับขึ้นมา11เดือนติดนะฮะ overbought แล้วก็ยังไม่เคยลงปรับฐานเกิน 5% เลยทุกๆปีการปรับฐาน 5-8% นี่จะเกิดขึ้นทุกๆ6เดือนหรืออย่างเก่งไม่เกิน10เดือนคราวนี้ยืดไป11เดือนแล้วนะครับแล้วก็หุ้น PE ratio ตอนนี้ก็แพงนะครับเพียงแต่ว่าหุ้นอเมริกาที่ยังดูไม่ลงเป็นเพราะว่า ผลประกอบการออกมาหลายตัวดีกว่าคาดไว้นะครับแต่ผมเชื่อว่าสักพักหนึ่งก็จะเกิดการ sell on good news เกิดขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็น เขาเรียกว่าศูนย์รวมข่าวร้ายตลาดหุ้นอยู่ในเดือนกันยา นะครับ ดังนั้นเดือนสิงหาช่วงนี้มันข่าวร้ายยังไม่มาแต่ข่าวร้ายมาเดือนหน้าผมเลยมองว่าช่วงนี้ขึ้นมาให้ทยอยขายหุ้นลดน้ำหนักพอร์ตไปก่อนนะครับอันนี้ก็เป็นขั้นตอนต่างๆนะครับส่วนอันนี้จะเป็นอันที่ DB คาดไว้ว่าจะมีการลดปริมาณ QE ลง ลดงบดุลลงนะครับสรุปง่ายๆก็คือ Q4 คาดว่าจะลดงบดุลประมาณ เกือบ 30,000 ล้านปีหน้าลดประมาณ 3.3 แสนล้านถ้าเป็นไปตามนี้ก็หุ้นโลกตกระเบิดเถิดเทิงแล้วครับแต่ นะครับแต่ตลาดไม่คิดอย่างนั้นนะตลาดนี่ไปคิดแปลกอันนี้เป็นเส้นบนเป็นอันเส้นที่เป็น Fed Fund Futures เขาคาดไว้ คือปีนี้ขึ้นดอกเบี้ยอีก1ครั้งนะครับปีหน้าขึ้นอีก3ครั้งมา 2.125 แล้วก็ปี1819 ขึ้นอีก3ครั้งนะครับก็เรียกว่าขึ้นอีก7ครั้งนะครับขึ้นอีก7ครั้งจนกระทั่งดอกเบี้ยขึ้นไปใกล้ๆ 3% คือ 2.7875% แต่ตลาดคิดอย่างนี้ฮะ อันนี้เป็นอันที่เฟดคาดนะฮะเฟดคาด อันนี้เฟดคาดไว้ปีนี้ขึ้นอีก1ครั้งตลาดคาดว่าเฮ้ยไม่แน่อาจจะไม่ขึ้น อันนี้ตลาดคาดนะฮะตลาดคาดปีหน้าเขาคาดตลาดเฟดขึ้นดอกเบี้ย3ครั้งตลาดบอกเฮ้ยเศรษฐกิจแย่ ขึ้นครั้งเดียวก็พอมั้ง ปีนู้นตลาดคาดขึ้นอีก3ครั้งอันนี้บอกเศรษฐกิจแย่ขึ้นครั้งเดียวก็พออันนี้คือเหตุผลฮะทำไมคนอเมริกาถึงแห่นางแมวเล่นหุ้นนะครับคือเฟดคาดอย่าง ปรากฏว่านักวิเคราะห์คาดอีกอย่างฮะคาดว่าเอ้ยมันซบเซามันไม่ดีนะครับเงินเฟ้อไม่มาเศรษฐกิจเงินฝืดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้มันเลยทำให้ตลาดหุ้นมันก็เลยฟูฟ่องอยู่นะครับเพราะว่าไอ้สิ่งที่ทางการคาดกับนักวิเคราะห์คาดมันไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นช่วงที่ผ่านมานะครับช่วงที่เกิด เขาเรียกว่าการยุติ QE นะฮะ QE 1 QE 2 QE 3นะครับอันนี้ QE 1 QE 2อันนี้ taper tantrum นะฮะการลดการหยุด QE อันนี้ก็เป็นช่วงยุติ QE ทุกครั้งมันเวลาที่เกิดนโยบายทางการเงินแรงๆเนี่ยหุ้นตกทั้งสิ้นนะฮะอันนี้เป็น MSCI ex Japan นะครับสีน้ำเงินคือถ้ามันตกทั้งโลกฮะ MSCI World ก็ลงนะครับอันนี้เซ็ตก็ลง คือมันลงพร้อมกัน นะครับคือตกด้วยพูดง่ายๆหุ้นทั่วโลก ตกตามกันเวลาขึ้นอาจจะไม่ตามกันนะครับอันนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับอันนี้เป็นการคาดการณ์ตัวเลข GDP ฮะเราคาดว่าจะฟื้นในช่วงครึ่งปีหลังแต่ว่าตอนนี้ก็จะมีผลกระทบด้านน้ำท่วมเข้ามานะครับ อันนี้โครงการการลงทุนภาครัฐผ่านไปเลยนะครับอันนี้กรอบการประมูลรถไฟฟ้า5สายในช่วง2เดือนข้างหน้าเยอะฮะสิงหากันยานะครับเพราะฉะนั้นเรายังเชียร์กลุ่มรับเหมาก็จะมี CK Unique Cisco นะครับเดี๋ยวมีสรุปให้ฟัง อันนี้เป็นภาพที่หุ้นถ้าเกิดมีการเลือกตั้งปีหน้าเรามอง 1,800 เพราะฉะนั้นท่านใด จะขายหุ้นจะซื้อหุ้นก็ดูหน่อยนะครับส่วนอันนี้เป็นโฟลว์ที่ไหลเข้ามาในประเทศเรานะครับถ้าเราดูต่างชาติตอนนี้ under own ฮะถือหุ้นไทยน้อยน้อยสุดในรอบหลายปีนะครับอาจจะในรอบบางคนบอก5ปีบางคนบอก10ปีเลยอันนี้ระดับต่ำสุดตั้งแต่ปี 2005 นะครับ อันนี้2017 นะครับแล้วก็ในช่วงปี 13 14 15 ที่ผมกล่าวไปนะฮะต่างชาติขายสุทธิไปตรงนี้ 300,000 กว่าล้านครับนะครับแล้วก็มีปีที่แล้วซื้อสุทธิไป 70,000 นะครับซื้อสุทธิไป 70,000 ล้านกองทุนในประเทศ นะครับอันนี้คือเซ็ตลงอันนี้คือเซ็ตขึ้นอันนี้เป็นรายปีตอน1ปีนะฮะ1ปีอันนี้ปี13นะครับ13เซ็ต13เซ็ตลงแต่กองทุนในประเทศซื้อ นะครับ14เซ็ต ขึ้นกองทุนในประเทศซื้อแต่น้อย15เซ็ตลงก็ทำถูกนะฮะพอเซ็ตลงแล้วกองทุนในประเทศซื้อเยอะ3ปีนี้ซื้อไป 200,000 ล้านจำง่ายๆ นะครับ13 14 15ต่างชาติขายไป 300,000 กว่าล้านจำง่ายๆ นะครับปีที่แล้วกองทุนในประเทศมีซื้อมีขายฮะคือช่วงที่ตลาดขึ้นกองทุนในประเทศก็ขายหุ้นออกไป 67,000 แต่ว่าตอนที่ฝรั่งขายนะฮะกองทุนในประเทศก็ซื้อไป 98,000 นะครับสรุปแล้ว ถ้าเฉพาะเอาปีนี้อย่างเดียวนะครับปีนี้อย่างเดียวเดือนกรกฎาเนี่ยสถาบันในประเทศเริ่มมาขายไป 4,800 นะครับต่างประเทศซื้อไป 14,000 ตอนนั้นเองนะครับอันนี้เดือน เดือนกรกฎาคมนะครับถ้าเราเทียบตั้งแต่ต้นปีถึง เรียกว่า7เดือนที่ผ่านมานะครับสถาบันในประเทศยังซื้อ 46,000 ไอ้ตัวนี้จะมาขายละครับอีก 20,000 ล้านนะครับแล้วก็กองทุนในประเทศซื้อแค่ 6,800 เพราะนั้นถ้ากองทุนมาแล้วเดือนนี้ก็มีการตัดสินคดีความทั้งหลายนะครับวันพรุ่งนี้ก็มีการตัดสินคดีความในสมชายวงศ์สวัสดิ์พลเอกชวลิตนะครับวัชรวาทนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือวันที่ 25 นี่แหละครับศาลฎีกาคดีนักการเมืองนะครับตัดสินทุจริต ในการระบายข้าวนะครับระบายข้าวจำเลยบุญทรงนะแล้วก็พวกอีก28รายนะครับแล้วก็ตัดสินคุณยิ่งลักษณ์ด้วยนะฮะอันนี้เพราะฉะนั้นถ้าเรามองวันนี้อันตรายหุ้นต้องตกก่อนวันนี้ฮะ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจะซื้อหุ้นจริงๆมองไกลๆซื้อวันนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ไปวางแผนซื้อวันนี้ส่วนหนึ่งไปวางแผนซื้อเดือนกันยาส่วนหนึ่งถ้าเกิดวันนี้เป็นวันที่หุ้นทั่วโลกตกเยอะเราก็อาจจะซื้อเยอะในวันนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็ ถามว่าตอนนี้หุ้นไทยทำไมไม่ขึ้นไม่ลง PE ไม่ค่อยแพงฮะแต่ว่าไม่ถูกกับไม่แพงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพที่ผมมองไว้ในช่วงไตรมาส 3 ปีนี้นะครับคือขึ้นไปไม่เกิน 1590 แล้วลงมาแถวนี้ฮะ155 1535 ถึง 1555 แล้วก็ทรงตัวเดือนกันยายนแล้วก็เดือน ตุลานี่ขอดูก่อนนะถ้าหุ้นทั่วโลกไม่ได้ตกหนักๆก็คาดว่าเราจะน่าจะขึ้นละนะครับไตรมาส 4 ดีฮะไตรมาส 4 ผมมองหุ้นจะแรลลี่นะครับเพราะนั้นไตรมาส 4 ก็ถ้าทะลุ 1,600 ก็จะแรงขึ้นยังมองเป้าปลายปีนี้ 1,650 ยังไม่มีการปรับเป้าลงนะครับสำหรับหุ้นแนะนำนะครับหุ้นแนะนำวันนี้ <coughs> หุ้นเด่นเดือนสิงหาคมก็มี AP บ้านปู Beauty โรจนะ Cisco TPI Polene Power นะครับตัวที่เพิ่มเข้ามานะครับก็จะเป็น2ตัวนี้2ตัว4ที่เหลือเนี่ยประมาณ4ตัวนี้เดิมก็แนะนำอยู่แล้วนะครับ Beauty โรจนะ Cisco TPI Polene Power ส่วนหุ้นที่มีอันนี้ซื้อตอนตกใจถ้าตกใจปุ๊บก็เปิดเลยนะฮะเอ๊ะวิวัฒน์พูดยังไงในช่วงจัดสัมมนานะครับก็มีกลุ่มพลังงานทางเลือกฮะวาอัพโพลินพาวเวอร์ GPSC BCPG EA นะครับซื้อข้างหน้าก่อนฮะ ซื้อตัวหน้าก่อน นะครับตัวหน้าพวกนี้ upside อย่างเยอะ กลุ่มรับเหมาซื้อ CK Cisco Unique อันนี้เคยกล่าวไปแล้วท่องเที่ยวก็ AOT ครับ AOT Centel เอราวัณมินนิคมอุตสาหกรรมอะโรจนะครับอันนี้รับ EEC สื่อสารก็ดู DTAC Advance นะฮะธนาคารถ้าลงมาเยอะๆนะครับก็ KBank BBL TCAP อื่นๆก็จะมี JWD นะครับกลุ่มโรงพยาบาลมี BCH BEM BTS PSH นะฮะ กลุ่ม Property แล้วก็ Beauty นะครับเพราะนั้น Property ช่วงนี้ก็เชียร์2ตัว AP กับ PSH นะครับอันนี้ก็เป็นหุ้นที่ จะพูดในวันนี้นะครับส่วน เช้านี้ ดาวโจนส์บวกนะครับเช้านี้เปิดมาเอเชียส่วนใหญ่เปิดบวกนะครับ แล้วก็ส่วน SET Index ก็มองแนวต้านที่ผ่านยาก 1582 นะครับเพราะนั้น SET Index จะมีแนวต้านแถว 1580 1582 นะครับคาดว่า 1582 ผ่านยากส่วนแนวรับประมาณ 1574 1570 นะฮะถ้าหลุด 1568 ก็เป็นสัญญาณขายตัดขาดทุนครับ คงจะ sideway มากกว่านะฮะผมคิดว่าคง sideway ส่วน SET 50 ก็ กรอบแนวต้าน1,000 กับ 5กับ1,000 กับ 8นะครับปิด1,000 กับ 2ฮะซึ่งอันนี้ก็เขียนไว้ใน SET 50 พอดีนะฮะอันนี้ให้ดูเป็นกราฟ1,000 กับ 5นะครับส่วนแนวรับก็1,000 กับ 1กับ 998 หลุด 998 ก็ ถ้าหลุด 998 อาจจะฟิลเตอร์นิดนึง 997 ก็เป็นสัญญาณปิด long เปิด short นะฮะปิด long เปิด short สำหรับซีรีส์ U จะแกว่งแคบนิดหนึ่งนะฮะแนวต้าน 998 ผ่านยากนะครับถ้าขึ้นมาก็อาจจะถ้าขึ้นมาแล้วเกินครึ่งก็หาจังหวะทยอย open short 998 999 นะฮะ เต็มที่ก็ประมาณ1,000 กับ 1 อาจจะทยอย open short บางส่วนนะฮะส่วนถ้าเล่นเป็น sideway ก็แนวรับก็ประมาณ 995.5 นะครับตลาดปิดที่ 996.8 สำหรับหุ้นเด่น รายวันวันนี้บ้านปูครับเมื่อวานนี้ตัวดัชนีที่ ราคาถ่านหินยังปรับตัวขึ้นต่อนะครับทำ new high ในรอบเกือบ1ปีนะฮะบ้านปูยังไม่ไปไหนครับเมื่อวานนี้ขึ้นมาตัวนี้ก็ ราคาปิดมีสัญญาณซื้อนะฮะเพราะปิดขึ้นมาทำ high เพราะนั้นวันนี้น่าจะทะลุ 17ถ้าทะลุ 17 ได้ก็ไป 17.5 ถึง 18 นะครับแล้วก็ตัว ลานาเช่นเดียวกันนะฮะลานาถ้าเกิดทะลุ 12.2 ก็ไปถึง 12.8 นะฮะ อันนี้เป็นหุ้นที่เชียร์ไปรายวันซูเปอร์ฮะเพิ่งขึ้นนะครับซูเปอร์เพิ่งขึ้นรอบนี้น่าจะมาแถวนี้ฮะ 11.42 นะครับส่วนไทยคมนี่ตกมาเยอะมากนะครับไม่ทราบว่าตรงนี้น่าจะเป็นระดับต่ำสุดในรอบหลายๆปีนะครับแล้วก็เพิ่งขึ้นนะฮะถ้าขึ้นรอบนี้ก็แนวต้านแถว17 บาท 18 บาทนะครับส่วนตัวนี้เป็นหุ้นที่ตกมาแล้ว sideway นะฮะ AAV ครับ อันนี้จริงๆแล้วติดแนวต้านอยู่นะฮะติดแนวต้าน 6.5 ถ้าทะลุ 6.5 ได้ก็ไปไกลหน่อยไปถึง 7 นะครับแต่ว่าดูสัญญาณแล้วโอกาสทะลุมีเยอะขึ้นนะฮะบางกอกแอร์เวย์ครับตัวนี้ตกมาเยอะแล้วก็ไม่หลุด 18.1 นะฮะ ก็เรียกว่าตัวนี้อาจจะขึ้นมาตรงนี้ใหม่ฮะ19 ถึง 19.4 นะครับ วันนี้ก็ คงเท่านี้นะฮะแล้วก็ขอเรียนเชิญท่านใดที่จะมาฟังสัมมนาก็พบกันที่ห้องค้าหลักทรัพย์นะฮะ TISCO นะครับในเวลา